โรงเรียนอนุบาลปทุมธานี เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด ที่อยู่ในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล เป็นโรงเรียนประถมศึกษาต้นแบบ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของสถานศึกษาและหน่วยงานอื่น นอกจากนี้ยังเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หลังจากที่พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเพื่อพระราชทานกำลังใจให้กับโรงเรียนที่ประสบอุทกภัย เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และมีพระมหากรุณาธิคุณจัดซื้อที่ดินให้กับโรงเรียนจำนวน หนึ่ง ไร่ สอง งาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา เพื่อใช้เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา โรงเรียนอนุบาลปทุมธานีได้ก่อสร้างอาคารเรียนบนที่ดินพระราชทานจำนวนสองหลัง โดยได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีว่า อาคารสิริดรุณาภา หมายถึงอาคารที่เป็นแหล่งรุ่งเรืองของเด็กอันเป็นมงคล และอาคารเทพรัตน์วัฒนาธร หมายถึงอาคารที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในการริเริ่มพัฒนาจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมทั้งพระราชทานพระราชานุญาต ให้อัญเชิญอักษรนามาภิไธยย่อ สธ ประดับที่ป้ายชื่ออาคาร และเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดอาคารเทพรัตน์วัฒนาธร อย่างความปลื้มปิติให้กับผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนอนุบาลปทุมธานี เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบแปดทับสี่ ตำบลบางปะรอก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดย นางสาวอรุณศรีเหลืองธานี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปทุมธานี พร้อมด้วย นางสาวสวคนบรรดาศักดิ์ และนางสาวขวัญแก้วนุ่มปั่น รองผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สองและสาม จำนวน สิบสอง ห้องเรียน และในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนปกติ จำนวน ยี่สิบสี่ ห้องเรียน และห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี จำนวน สิบสอง ห้องเรียน โรงเรียนอนุบาลปทุมธานี เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ จึงทำให้มีความพร้อมในหลายด้าน ทั้งด้านทรัพยากรบุคคล อาคารสถานที่ และการบริหารจัดการ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลปทุมธานี ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนโครงการดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม รวมทั้งผลงานทางด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา และการแข่งขันหุ่นยนต์ ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับการพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เข้ารับการประเมินสถานศึกษา และได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกระทรวงศึกษาธิการ การจัดการเรียนรู้ที่ดี ต้องเริ่มต้นที่ฐานสำคัญของการศึกษา คือการศึกษาระดับปฐมวัย ที่มีการเตรียมความพร้อม ทางพัฒนาการ ผ่าน หก กิจกรรมหลัก ฝึกการเรียนรู้และการดำรงชีวิต ตามความสามารถของตนเอง เพื่อให้เกิดทักษะชีวิต และมีพัฒนาการที่สมบูรณ์ตามวัย ซึ่งทุกด้านพัฒนาไปพร้อมกับการเปิดประสบการณ์ทางการเรียนรู้ ผ่านการศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ที่มีความเหมาะสม กิจกรรมโครงงานที่ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อเป็นการเรียนรู้ สรุปการเรียนรู้ที่มีความหมาย ประสบการณ์ในการเรียนรู้ จะเป็นการสร้างความพร้อมสำหรับการก้าวเข้าสู่ระดับประถมศึกษาอย่างมีคุณภาพ ในระดับประถมศึกษานั้น มีการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมวิชาการในชั้นเรียน ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทของครู ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ซึ่งไม่ใช่เพียงความเป็นเลิศทางวิชาการเท่านั้น ที่จะส่งเสริมให้กับนักเรียน แต่การจัดกิจกรรมที่เสริมประสบการณ์และเพิ่มทักษะของชีวิต ยังเป็นกิจกรรมที่มีความเหมาะสม เช่น กิจกรรมค่ายลูกเสือ ยุวกาชาด การศึกษาแหล่งเรียนรู้ และชมรมต่างๆ ที่เป็นกลุ่มความสนใจของนักเรียน เพื่อเป็นทักษะที่จะสามารถต่อยอดและนำไปประยุกต์ใช้ได้ในอนาคต อีกหนึ่งทางเลือกของการศึกษาที่จัดขึ้นสำหรับนักเรียนที่มีความพร้อมและความสนใจ คือการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนพิเศษ Mini English Program ในปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านภาษา ที่แสดงออกด้วยการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ผ่านรูปแบบกิจกรรม ค่ายภาษาอังกฤษ การเรียนรู้ในห้องเรียนโดยครูต่างชาติ รวมทั้งยังมีการเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการภาษาอังกฤษ ซึ่งในปัจจุบันได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ด้วยผลผลิตทางการเรียนรู้ จึงทำให้เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและบุคคลทั่วไป ที่จะส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อในห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทของผู้บริหาร คณะครู ทำให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ทั้งด้านวิชาการและศิลปวัฒนธรรม ซึ่งนับเป็นความมงคลสูงสุดและสร้างความปลื้มปิติ เมื่อครูโรงเรียนอนุบาลปทุมธานี พร้อมด้วยนักเรียนได้ร่วมบรรเลงดนตรีปี่พาทย์มอญปทุมธานี ในการประชุมวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ หอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานคร และอีกหนึ่งความภูมิใจและความเป็นมงคลสูงสุด คือนักเรียนโรงเรียนอนุบาลปทุมธานี ได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร และถ้วยพระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาวรรณวดี จากการแข่งขันในการประกวดหุ่นยนต์ พัฒนาศักยภาพเยาวชนไทย และได้เป็นตัวแทนนักเรียนจากประเทศไทย เข้าร่วมแข่งขันหุ่นยนต์ ณ ประเทศเกาหลี ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนอนุบาลปทุมธานี ในทุกความสำเร็จของโรงเรียน ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนผู้ปกครอง ซึ่งสนับสนุนกิจกรรมในการเรียนรู้ของนักเรียน ให้มีความโดดเด่น สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ให้สมกับเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด ให้มีคุณค่าสืบต่อไป